ธรรมราชนะครับขอขอบคุณนะครับท่านนะครับ
ผู้จัดการอบรม คาดหวังว่าที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกงานสวนศึกษาโรงเรียนสมาชิกงานสวนศึกษาโรงเรียนทุกโรงเรียน ซึ่งศูนย์ประสาน
นะครับอพสทจากมหาวิทยาลัย ครับ เรียนท่านหมดนะครับที่เสกน้ำนะครับในวันนี้นะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนะครับโครงการดังกล่าวนะครับเพราะว่าเป็นประโยชน์ต่างๆและก็พี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่นะครับ
ควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่าน
วิทยากรทั้งสี่ท่านนะครับแล้วก็ผู้บริหารมามีการกำหนดแผนโดยปัจจุบันเนี่ยบทอื่นๆนะครับขอฝากนะครับจะเป็นเรื่องที่กล่าวเอาอบรมกันในวันนี้เรื่องกว้างก่อนว่าสวยงาม แต่การที่จะเป็นบ้านที่สวยงามนะครับแล้วก็ ร่วมกันดำเนินการของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่
เชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน